ก็ 20 31 มกราคม 2566 นะครับ มาที่ธารชีวี มีลำน้ำด้วยนี่เนี่ยสวยมากเลย <laughs> เป็นไงต่อ หายเหนื่อยไหม
ทางโคตรโหดเลย
ทางโหดมาก
ต้องใจอย่างเดียว
ทางโหดมากครับ ต้องใจอย่างเดียวเท่านั้นมาที่นี่ โอ้ แต่มาแล้วก็สวยจริงๆ เออ มาดิ มาก็สวยจริงๆ เออ เป็นลำน้ำบนยอดเขาอะ มันแปลกจริงๆ เออ มีทางลง สวยมากครับ